ก่อนที่จะเข้าสู่การแนะนำการใช้ผลิตภัณฑ์นะครับ ผมจะเล่าประสบการณ์ในการดูแลตัวเองและจะเรียกว่าในการไม่ดูแลตัวเองก็ได้นะครับ เนื่องจากผมเองเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการแล้วก็ดูแลในด้านการผลิตในโรงงาน เมื่อ 6-7 ปีก่อนเนี่ยนะครับ ผมเองก็แพ้เรซินหน้าเนี่ยจะมีรอยไหม้ผมก็ไม่ได้รักษานะครับ เพราะว่าก็ถือว่าเราเองเป็นเจ้าของกิจการแล้วนะครับ ไปพบปะผู้คนอย่างมากก็บอกว่าแพ้เรซินแต่ที่สำคัญคือผมตีกอล์ฟเยอะ เพราะฉะนั้นหน้าเนี่ยจะมีฝ้าด้วย นอกจากฝ้าแล้วเนี่ยผิวยังคล้ำ แล้วก็กร้าน นะซึ่งเราเองเราก็ไม่ค่อยได้สนใจนะครับ ก็ปล่อยไป คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าริ้วรอยเนี่ยเริ่มมาเยอะขึ้น ชักเริ่มมีความกังวล ก็เลยได้ไปซื้อผลิตภัณฑ์ในห้างมาใช้นะครับ ตอนนั้นคนข้างกายก็บอกไม่ไหวแล้วทำไมหน้าตาเธอเยินไปเร็วขนาดนี้นะฮะเราก็ไปซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆนะที่ดูแลรักษาต่างๆเนี่ยในห้างสรรพสินค้ามาใช้ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ดีขึ้นเยอะทีเดียวนะครับ แต่ว่าราคาสูงมากๆนะครับ และก่อนที่ผมจะเชิญชวนให้ใช้นะครับ ผมอยากบอกว่าผมเองเนี่ยเข้ามากิฟฟารีนก็โดยบังเอิญเหมือนกัน แต่ที่คุ้มค่ามากๆก็คือว่าหลังจากที่ผมได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนนะจากสินค้าใช้ในบ้านนะครับจนกระทั่งมีความไว้วางใจ ผมเริ่มเข้าสู่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับผิวกายนะฮะจะเริ่มตั้งแต่อาบน้ำและล้างหน้าและตรงนี้เริ่มใช้ของกิฟฟารีนแล้วนะครับจนในที่สุดแล้วเนี่ยผมใช้ cosmetic กิฟฟารีนนั่นแหละครับผมโชคดีมากๆเลย สิ่งที่ผมลงทุนไปเยอะมากเลยนะฮะในการดูแลผิวพรรณกลับเหลือเงินจำนวนนิดเดียวนะที่จะต้องใช้ แล้วผลลัพธ์จากการที่ใช้ผลิตภัณฑ์ในกิฟฟารีนเนี่ยได้ผลเกินไปกว่าที่ผมใช้ผลิตภัณฑ์ที่มาจากแบรนด์ต่างประเทศเยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมจะแยกเป็นแต่ละรายการให้ดูก่อนว่าสิ่งที่ผมจะเล่าเนี่ยแบ่งออกมาเป็นอะไรบ้าง แต่ในรายละเอียดเนี่ยผมจะไม่ลงลึกนะครับ หรือแม้แต่การเล่าผลิตภัณฑ์เนี่ยผมก็จะไม่ลงลึกนะ แต่อยากจะบอกว่าที่ผมชวนให้ใช้เพราะว่าใช้แล้วได้ผลจริง ๆ และผมก็ไล่เรียงออกมานะครับ ออกมาเป็น 6 ส่วนแบบนี้เลยนะครับ อย่างแรกเนี่ยผมจะเล่าก่อนนะครับว่าส่วนที่ผมใช้จริง ๆ แล้วได้ผลจริงๆเนี่ยมีอะไรบ้าง อันนี้เป็น cosmetic ล้วนๆก่อนนะครับ แล้วก็จะตามด้วยส่วนที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆผู้ชายใช้เนี่ย ถ้าไม่ใช้ตามผมก็มีตามที่บริษัทเขาจัดไว้ให้ อันที่3เนี่ยใช้เกี่ยวกับร่างกาย อันนี้ใช้ได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ แล้วแต่กลิ่นแล้วแต่สิ่งที่เราชอบนะครับ ส่วนอันที่4เนี่ยของใช้ที่ใช้ในบ้านนะครับ อันนี้อาจจะดูแลทั่วๆไปเลยนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทุกบ้านต้องใช้อยู่แล้ว อย่างเช่น การรีดผ้า การซักผ้า การทำความสะอาดต่างๆเนี่ยนะครับ ผลิตภัณฑ์พวกนี้ ปกติเราก็ต้องใช้อยู่แล้ว ถ้าใช้แล้วได้ธุรกิจด้วย ลองพิจารณาดูนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าตอนนี้มีผลิตภัณฑ์ที่ผมจะแนะนำจากการที่ผมอบรมในคอร์สของ cosmetic มา แล้วก็ทำคะแนนได้ดีมากๆด้วยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวคุณผู้หญิงรอฟังนะครับ ผมจะแยกให้อีกหนึ่งวิดีโอเลยนะครับ อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องสำคัญมากๆเกี่ยวกับสุขภาพ เราจะดูแลสุขภาพตัวเองและคนที่เรารักอย่างไรนะครับ ผมเองเนี่ยเป็นผู้ช่วยในการบรรยายให้กับนายแพทย์บุญชัยนะครับ ในหัวข้อเรื่องการรักษาโรคร้ายโดยไม่ใช้ยา เดี๋ยวเพื่อนๆได้ฟังนะก็จะรู้เลยว่าโรคต่างๆที่รุมเร้าเราหรือญาติผู้ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยไม่ต้องใช้ยาก็หายได้ แล้วสิ่งที่ผมเล่ามาเนี่ยนะฮะจะเป็นการแทรกการใช้สินค้าทีละ step นะครับแต่ว่าจะไม่ลงรายละเอียดของผลิตภัณฑ์เยอะนะฮะเพียงแต่อยากจะบอกว่าผลลัพธ์ที่ผมได้เนี่ยมันคุ้มจริงๆกับการที่ผมตัดสินใจใช้สินค้ากลุ่มนี้นะครับเราเริ่มต้นกันว่าผมเองเนี่ยได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ซื้อใน department ต่างๆนะฮะ พอเราซื้อตัวนั้นมาแล้วเราใช้เนี่ยได้ผลลัพธ์ในระดับหนึ่งนะครับความมั่นใจเนี่ยไม่ได้สูงมากนะครับสูงตามราคาแล้วกันถ้าเกิดอันไหนจ่ายเงินเยอะก็จะมั่นใจเยอะ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยพอเข้ามาใช้สินค้าตัวนี้ตัวแรกเลยนะฮะ Repelly สิ่งที่เกิดขึ้นกับผมก็คือว่าตอนเช้าล้างหน้าทำไมหน้ามันตึงดีนะครับเด้งด้วยนะฮะรู้สึกว่าผิวแน่น เหตุที่ผิวแน่นเพราะว่ารูขุมขนเล็กลงนะครับ ตอนหลังผมมาศึกษาปรากฏว่าอ๋อมันเกิดการทำให้เส้นใยอิลาสตินซึ่งเป็นโปรตีนใต้ผิวหนังเนี่ย มันถักทอกันให้เป็น network เนี่ยแต่มันหนาขึ้น อ๋อมันเลยได้ทำให้ผิวหน้าเรากระชับแล้วก็ดึงให้รูขุมขนเราเล็กลงพอเราเข้าใจเหตุผลตรงนี้แล้วเราก็ยินดีที่จะใช้ตลอดไปเลยใช่ไหมครับแล้วก็ใช้สะดวกราคาไม่สูงนะฮะตรงนี้เนี่ยที่บอกว่าใช้สะดวกเพราะว่าความที่เป็นเจลแบบน้ำเนี่ยทาปุ๊บก็ไม่เหนียวแน่นเลยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจนะครับอาจจะเรียกว่าเป็นสิ่งที่ผมประทับใจที่สุดในกิฟฟารีนนะครับก็คือ Biotinox เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย แม้ว่าผมจะใช้ผลิตภัณฑ์จากข้างนอกแล้วเนี่ยนะครับ ตีนกาก็ยังนับได้นะครับเพียงแต่ว่ามันจางแต่ผมมาใช้ Biotinox เนี่ย ตีนกาหายเกือบทั้งหมด นับได้อย่างมากก็1ถ้าอย่างนี้น่าใช้ไหมครับแล้วเส้นที่หน้าผากจาก2เส้นนะครับเหลือแค่ครึ่งเส้นจางๆตรงสันเหนือจมูกนะฮะซึ่งเป็นเหมือนกับเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยหายไปเลย นี่คือเรื่องจริงที่เกิดกับผมนะครับเมื่อประมาณสัก5ปีที่แล้ว นะครับตรงนั้นหายหมดแล้วนะครับแต่ก่อนหน้านี้ก็รักษาอยู่บ้างแต่ไม่หายพอผมใช้2ตัวนี้แล้วเนี่ยผมก็เลยใช้ EQ10 ต่อเพราะว่าเป็น night cream ก่อนนอนด้วยนะครับส่วน Repelly ผมใช้ทั้งเช้าทั้งกลางคืนเลยนะครับแล้วก็ตามติดด้วย EQ10 เพราะฉะนั้นผมเริ่มดูแลรักษาสุขภาพแบบมีลำดับขั้นตอนเป็นแล้วนะครับพอใช้ EQ10 เสร็จแล้วเนี่ยผมเองเริ่มมองแล้วว่าการที่เรามีริ้วรอยเนี่ยไม่ได้เกิดจากการที่เป็นไปตามวัยอย่างเดียวนะครับ เกิดจากการที่เราแสดงอารมณ์ด้วยอารมณ์โกรธอารมณ์ดีใจต่างๆพวกนี้จะทำให้เกิดเส้นต่างๆในใบหน้า ตรงนั้นเนี่ย Biotinox จัดการให้เราแล้วแต่เส้นต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับจากแดดจากฝุ่นจากมลภาวะต้องตัวนี้เลยฮะ ทางด้านซ้ายนะฮะเป็นซุปเปอร์วิตามิน E ซึ่งได้ผลสูงมากๆประมาณเกือบ60เท่าของทางด้านขวาซึ่งเป็นวิตามิน E ธรรมชาตินะครับเราก็ใช้ทั้ง2อย่างเลยแต่ว่าวิตามิน E ธรรมชาติเนี่ยไว้ผสมโลชั่นนะครับอย่างเช่นหน้าหนาวหรือว่าเราทำงานห้องแอร์เนี่ยผสมวิตามิน E ก็ดีนะครับตรงนี้จะทำให้โลชั่นที่เราทาเนี่ยสามารถจะทำให้ผิวชุ่มชื่นด้วยนะครับแล้วก็ป้องกันมลภาวะด้วยนะครับเราผ่าน2ตัวนี้ไปได้เลยใช่ไหมครับเพราะว่าตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่าริ้วรอยเนี่ยสามารถจะมีได้ทั้งอารมณ์แล้วก็มลภาวะจากภายนอกแล้วก็ดูแลจัดการซะทั้ง2อย่าง คราวนี้มาดูว่าผมเองเนี่ยบอกว่าก่อนหน้านี้ผมมีกินด้วยนะครับ ผมถ้าจำไม่ผิดนะครับจะเป็นยี่ห้อบลิงค์หนึ่งยี่ห้อแล้วยี่ห้ออื่นๆอีกนะครับแต่ส่วนผสมที่ผมจำได้แม่นยำก็คือว่ามีสารสกัดจากสนหางม้า คราวนี้ผมมาดูแกรนเดอร์นะฮะทางซ้ายมือเนี่ย ผมมาดูส่วนผสมที่เป็นสารสกัดจากสนหางม้าทำไมมีเยอะกว่าราคาถูกกว่าเกือบครึ่งผมก็เลือกแกนเดอร์เลยนะครับจริงๆก็ไม่ได้ถูกมากนะครับแกนเดอร์เนี่ยเพราะว่าสารผสมเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีคุณภาพสูงนะครับแต่ก็ยังถูกกว่าที่ผมซื้ออย่างอื่นในท้องตลาดเยอะทีเดียว หลังจากผมใช้แกนเดอร์แล้วเนี่ยตรงนี้เห็นชัดนะฮะอันนี้เรียนตรงๆว่าเห็นชัดว่าการเปลี่ยนแปลงของผิวเนี่ยเกิดขึ้นเยอะทีเดียวนะฮะริ้วรอยเริ่มจางเริ่มไม่เห็นแล้วนะครับแต่ผมก็ยังมีอีกตัวหนึ่งนะฮะที่เข้ามาทานสลับกับแกนเดอร์นั่นก็คือ คอลลาเจนนะครับคอลลาเจนนี่ที่ผมมาทานคอลลาเจนเพราะว่าส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าเราตีกอล์ฟแล้วหัวเข่าเนี่ยเกิดการบิดหมุนนะฮะทำให้เข่าอักเสบบ่อยเพราะฉะนั้นเวลาที่เข่าอักเสบเนี่ยมันจะเป็นสัญญาณฟ้องอยู่อย่างหนึ่งว่ากระดูกเนี่ยมันสีกัน เหตุที่มันสีกันเพราะว่าคอลลาเจนที่เป็น กระดูกอ่อนนะฮะแล้วก็มีน้ำหล่อเลี้ยงตรงนี้มันชักเหลือน้อย เห็นไหมครับตรงนี้การทานคอลลาเจนเนี่ยได้ผลทั้งการเข้าไปเสริมสร้างโปรตีนใต้ชั้นผิวหนังแล้วก็โปรตีนที่เป็นส่วนที่รองรับการกระทบของกระดูกด้วย เพราะฉะนั้นการทานคอลลาเจนจะได้ประโยชน์อย่างมากๆเลย นะฮะตรงนี้ผมอธิบายคร่าวๆนะฮะข้อมูลทางการแพทย์ค่อยว่ากันอีกทีส่วนตัวที่เป็นคอลลาเจนแล้วเติมเข้าสู่ผิวใบหน้าเราโดยตรงตัวนี้เป็นแป้ง เอามาผสมกับโลชั่นหรือผสมกับครีมบำรุง แต่แนะนำให้เป็นครีมบำรุงดีกว่านะครับเพราะว่าสามารถจะซึมได้อย่างรวดเร็วนะครับเราจะไม่รู้เลยความเป็นแป้งเนี่ยหายไปไหนเลยนะครับแต่ผิวเราอะได้รับคอลลาเจนแบบเต็มๆไปเลยนะฮะซึ่งตรงนี้ผมว่าผมคิดว่าใช่แน่นอนวิธีนี้เพราะมันตรงที่สุดแล้วในการเติมคอลลาเจนเข้าสู่ผิวนะครับผมก็ใช้มาตลอด มีตัวนี้นะที่ผมจะแนะนำคือเป็นเรื่องของ 2 in 1 ผมเนี่ยกินตรงนี้ตามกระแสตามแรงเชียร์นะครับแล้วก็อร่อยดีนะครับแต่พอทานไปแล้วเนี่ย ความเปล่งปลั่งทำให้ผิวหน้าเนี่ยออกสีชมพูได้นะครับซึ่งผมเองไม่ค่อยได้เห็นหรอกครับคนอื่นก็ทักนะฮะแต่ที่สำคัญก็คือว่า ทำให้การไหลเวียนของโลหิตเนี่ยโฟลว์ขึ้นเพราะว่าเข้าไปล้างตะกอนที่เกาะอยู่ในเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจนะครับซึ่งพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตะกอนจากหินปูนนะครับตะกอนจากโปรตีนนะครับหรือแม้แต่ตะกอนที่เกิดจากไขมันอุดตันตรงนี้น้ำทับทิมเข้าไปชะล้างได้ดีพอสมควรนะครับซึ่งเขาบอกว่าถ้าจะได้ผลแบบสมบูรณ์แบบเนี่ยก็คงต้องเป็นปีเหมือนกันนะครับแต่สำหรับเราแล้วเนี่ยมันค่อยๆดีขึ้นผมว่าก็ถือว่าปลอดภัยกับชีวิตแล้ว ผมมีตัวอย่างนะครับอย่างพี่ผมอย่างเงี้ยเวลาข้ามสะพานลอยเนี่ยนะครับบางทีไปถึงกลางสะพานแล้วไปไม่ไหวเหนื่อย แต่หลังจากที่กินน้ำทับทิมไปเป็นปีนะฮะต้องบอกว่าเป็นปีจริงๆเท่าที่ผมเห็นนะฮะ ตอนหลังไม่เคยบ่นเลยแต่มาบอกว่าเดี๋ยวนี้ขึ้นสะพานลอยเอ้ยลงสบายลงแล้วก็เดินต่อได้เลยคนที่เห็นผลเนี่ยเยอะมากๆนะครับ ตรงนี้มีทั้งแบบเม็ดแล้วก็แบบน้ำแบบเม็ดจะมีคุณสมบัติสูงกว่า นะครับแต่ราคาถูกลงไปเยอะ ลองเลือกดูนะครับว่าเราจะบริโภคแบบไหนดี และถ้าบริโภคแล้วเนี่ยผิวหน้าก็ดีขึ้น การไหลเวียนของโลหิตก็ดีขึ้น เราก็ไม่ควรจะมองข้ามใช่ไหมครับมาดูอันนี้ครับเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับผมมากเลยเพราะว่าเราออกรอบบ่อยใช่ไหมครับเมื่อก่อนเนี่ยที่ผมยกตัวอย่างว่าผมทานบลิงแล้วผมมาทานแกนเดอร์ตอนแรกผมใช้ครีมกันแดดยี่ห้อชิเชโดนะครับซึ่ง SPF 50 เหมือนกันแต่ราคาพันกว่าบาท ผมมาใช้ของกิฟฟรีนเหลือ 200 กว่าบาท และคุณภาพไม่ได้ต่างกันเลย แล้วอันนี้ผมใช้เป็น day cream ผมใช้ได้ทุกวันนะฮะเวลาล้างก็ล้างด้วยโฟมธรรมดา แต่อันทางซ้ายมือที่ว่าเป็น SPF 99 เนี่ยจะใช้เวลาที่เราออกกำลังกายกลางแดดนะครับอย่างเช่นเวลาเราออกรอบเงี้ยต้อง SPF 99 เลย แต่เวลาล้างอาจจะลำบากนิดนึง ต้องใช้ครีมล้างหน้า ซึ่งครีมล้างหน้าเนี่ยปกติแล้วเนี่ยผู้หญิงก็จะใช้เวลาที่ล้างเครื่องสำอางออกใช่ไหมแต่ถ้าเราใช้ SPF 99 ควรจะใช้ครีมล้างหน้านะฮะไม่งั้นตัวที่เป็นโลชั่นกันแดดมันจะตกค้างอยู่ที่ผิวเรานะครับส่วนที่ผมบรรยายมาเนี่ยเป็นส่วนที่ผมใช้มาจริงๆทั้งหมด แต่มีส่วนหนึ่งที่ผมเริ่มเปลี่ยนบ้าง เพราะว่าใช้มานานๆก็อยากจะลองของใหม่บ้าง ผมก็ใช้ตัวนี้ครับ ตัวนี้ชื่อว่า Regenerate ทำไมถึงใช้ Regenerate ครับ เหตุที่ใช้ Regenerate เพราะว่าตอนหลังเนี่ยทำงานเยอะแล้วอยู่หน้าจอเยอะ มักจะลืมบำรุงผิวนะครับ ก็จะใช้ตัวนี้เพราะว่าเป็น all in one เลยนะครับ ดูแลเรื่องผิวกระจ่างใสด้วย ลดริ้วรอยด้วย บำรุงผิวหน้าลดการหย่อนคล้อย อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ และนอกจากใช้ Regenerate แล้วเนี่ย ก็ยังมีอีกบางตัวนะครับ ซึ่งผมจะไม่แนะนำตอนนี้เพราะว่ามีผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ออกมาแล้วดูจากส่วนผสมกลไกการผลิตต่างๆเนี่ยผมดูว่าก็น่าใช้ ผมก็มีปรับเปลี่ยนอยู่บ้างนะครับ แต่ตอนนี้จะแนะนำแค่ Regenerate ก่อนนะครับ เพราะว่าจะเป็นการทำให้พวกเราได้ใช้แบบไม่ต้องงุนงงอะไรเลยนะครับ ที่ผมเล่ามาเนี่ยครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ส่วนใหญ่แล้วผู้หญิงใช้นะครับ แต่เพื่อนๆที่เป็นผู้ชายก็ใช้ตามนี้ได้เลยนะฮะยืนยันว่าได้ผลแน่นอน แต่ถ้าจะดูอย่างที่บริษัทจัดให้ เดี๋ยวผมแนะนำให้นะครับ ตามมาเลยดีกว่านะครับ ตรงนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่บริษัทจัดให้เป็นเครื่องสำอางสำหรับผู้ชายเลยนะครับ ผลิตภัณฑ์นี้ใช้แบรนด์ว่า Wish นะครับ Wish ตัวนี้มีตั้งแต่แป้งพับของผู้ชายเลยนะครับ จริงๆแล้วใช้ดีมากนะครับ แต่ว่าเวลาเราหยิบขึ้นมาก็หลบๆหน่อยแล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องของ day cream night cream แล้วก็โฟมล้างหน้าตรงนี้ไว้วางใจได้เลย อย่างที่ผมบอกนะครับ ไม่ต้องศึกษาอะไรเลยนะเขาวิเคราะห์วิจัยมาแล้วว่าเหมาะกับผู้ชายแน่นอนนะครับ ในส่วนของผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ชายตัวอื่นก็มี ตัวนี้อาจจะเป็นทั้งแป้งนะครับ เป็นโรลออนแล้วก็น้ำหอมนะ ตรงนี้เป็นกลิ่นสุภาพบุรุษโดยเฉพาะ สำหรับกลิ่นสุภาพบุรุษตรงนี้ก็จะมีอย่างเช่นสเปรย์ระงับผิวกายนะครับโรลออนแล้วก็แป้ง ก็จะใช้แบรนด์ต่างกันนะฮะ แล้วก็มีอยู่หลายแบรนด์ด้วยนะครับ อย่างเช่นแบรนด์ที่เรียกว่าเจน มีทั้งน้ำหอมทั้งแป้งแล้วก็โรลออนนะฮะสำหรับเครื่องสำอางผู้ชายผมคิดว่า ถ้าเราอยากดูรายละเอียดนะ เดี๋ยวตามดูในเว็บแล้วกันนะครับ แต่ในการเชิญให้ใช้ผมว่าแค่นี้เนี่ยพวกเรารู้แล้วว่าเราจะใช้อะไรกันนะครับ ในส่วนต่อมาที่ผมจะแนะนำนะครับ จะเป็นเรื่องของใช้ที่ผมใช้จริงๆ ในชีวิตประจำวัน อันนี้เป็นของที่ใช้เกี่ยวกับร่างกาย แล้วก็ของที่ใช้ในบ้านนะครับ เรามาติดตามกันนะครับว่ามันน่าใช้จริงหรือเปล่า